สวัสดีค่ะ ทิพย์เบลเยียมวันนี้จะมาดูวิธีการตัด
Here is something small, it's not good.
อ่า
This is good, but that is to cut the small.
อืม อ่า
So you cut the small
ตัดทิ้งอ่า
like that.
ตัดทิ้ง ตัดกิ่งอันที่มันไม่ดีทิ้งแล้วก็เหลือ
So I can cut here and here.
อ่า
This year I cut short.
อ่า
This year.
อ่า นี่ก็คือการแต่งกิ่ง
And uh, the grapes
อ่าฮะ
will be big.
อ่า ให้ลูกมันใหญ่ ตัดอันที่มันเสียออก แล้วก็ให้ลูกมันใหญ่ อันนี้คือการ แต่งกิ่งองุ่น
You see? Will be big.
อือฮึ
One, two.
อ่า เอาเลือกเอาที่มัน ที่มัน ที่มัน ที่มันเหลือเหลือใช่ไหม ที่กิ่งกิ่งอันไหนที่ ที่ลูกไม่ดีก็กิ่งเบียไหนไหนไม่ดีก็ตัดออก อันนี้คือการแต่งกิ่งองุ่น ว่าตรงนี้มุมกำลังดีเลยดวงตะวัน มันจะถึงถึงหน้าเขาก็จะมาแต่ง ก่อน
You see? This,
อือฮึ อือฮึ
I cut this.
อือ อือฮึ อือ ตัด
And I cut here or here or here.
อืมอืม
This year I try here
อ่า
to see the result.
อืม แต่งกิ่งให้มันสวย ให้ลูกมันสวย
You see this one?
อือฮึ
There are many.
อืม
Huh?
อืม
One grapes I cut here.
อืม อือฮึ
Another I cut here.
อืม อืม
Three, I cut here.
อืม
And that is a small, but there are one, two, three is too much.
อือฮึ
So I cut here.
อืม ตัดแต่งกิ่งนะคะวันนี้ วันนี้มาแต่งกิ่งองุ่น วิธีการแต่งกิ่งองุ่น จากเบลเยียม
See the same here, is a small.
อืม
And here
ตัดทิ้ง อือ ฮึ
I have more, so I cut this like that.
อืม อืม
I cut this like that.
อือฮึ
One, two, three. It's maximum is one or two, huh?
อืม อืม
But okay, I will see later.
อื ม อืม
Here. This too small,
อืม
and this half, okay. One, two. I cut.
อืม วิธีการแต่งกิ่งนะคะ ตัดแต่งกิ่งให้ลูกมันใหญ่ มันก็เหมือนผลไม้ทั่วไปนะเนาะ แต่ที่นี้เป็นวิธีการของเบลเยียมนะครับ ของมูชูลูกงนะครับ วิธีการของมูชูลูกง
Oui.
<laughs> การแต่งกิ่ง
The wind comes.
นี่เราก็มา มาดูว่า แต่ไม่เป็นหรอก ทำไม่เป็น มาดู มาดูไว้เฉยๆ ทำไม่เป็น มาดูไว้เฉยๆแหละแต่ทำไม่เป็น เรียนรู้ไว้เป็นงั้นแหละ รู้แต่ว่าเขาแต่ง แต่ว่าให้ไปตัดตัดไม่เป็นต้องไปเขาเรียกว่าต้องได้ลงมือทำเนาะต้องลงมือทำไปด้วย ถึงจะเป็นว่าเอออันนี้เอาออก อันนี้เอาไว้อะไรอย่างเงี้ย แกก็ทำมาทุกปีเนาะแกทำมาจนแกชิน เคยไปดูเขาที่ฝรั่งเศส ที่นั่นเขาจะเป็นไร่ไร่แชมเปญ แล้วเขาก็จะมีวิธีการสอนการแต่งกิ่งอะไรเงี้ย แกก็ไปดูมาแล้วแกก็เอามาทำด้วย เมื่อก่อนแกก็ทำเองแหละแต่ทีนี้แกก็ไปดูมาเพิ่มอีก แล้วก็มาตัดมาแต่งเอา เขามีเนาะเขามีสอน เวลาไปตามไร่ไร่องุ่นไร่ใหญ่มากเลยนะที่ฝรั่งเศสไร่แชมเปญ
And after I give to the horse,
อืม
you can watch it.
มาให้ม้ามาให้ม้า ตัด เสร็จ
That's for the horse.
อืม ตัดเสร็จแล้วก็ให้ม้า
They like to eat.
อือฮึมีประโยชน์
They are waiting, huh? They, they see what I do.
อ่า
Huh?
อ่าม้ารอกินแกบอกว่า
They know I will give.
ตัดเสร็จแล้วก็ให้ม้ากินโดยที่ไม่เสียของอ่ะโดยที่ไม่เสียของไง
Hey.
<laughs> มีประโยชน์ทุกอย่างไงที่นี่ มีประโยชน์ <laughs> มีประโยชน์ทุกอย่าง <laughs> ตัดเสร็จแล้วก็โยนให้ม้ากินพอดี